ไก่หัวใจหัวใจ
ไก่ทอดด้วยโอ้โหเหลืองเลยนี่
แล้วแกงแหละ
อันนี้แกงเห็ด
แกงเห็ด
แกงเห็ด
เจ้า
โอ
เห็ดโคน้อ่ะ
เห็ดโคนเหรอ
เห็ดโคนเจ้า
โอ้โห้
โอ ย หาอยู่นี่เห็ดโคน
มีเหลือไหมมีเหลือไหม
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
ไม่มี
ไปขุดเอาเหรอ
เห็ดโคนลูกบ่าวตะคืนว่าจะไปซองเขียดมันมาได้เขียดได้แต่เห็ดโคน
อืม
มีอะไรอีก
มันมีอะไรมีไข่แดง
แกงเห็ดโคน
ถ้าฝนตกมันจะ
อันนี้อะไรนะ
อ๋อโจ๊ก
น้ำนี่เจ้า
มีน้ำนี่น้ำ
น้ำเจ้า
ยายจะไปไหนนะเนี่ยจะไปไหน
ไปเก็บมะเขือเจ้า
ไปเก็บมะเขือ
เจ้า
มะเขือ
ไปเก็บมะเขือเดี๋ยวได้โคนอีก
กลับบ้านกี่โมง
แล้วมีเห็ดไหมที่สวนมะเขือน่ะ
ฮะ
มีเห็ดไหมที่สวนมะเขือ
ไม่มีเจ้า
อ๋อ
แล้วมันไปที่ไหนนี่คนไปเก็บที่ไหน
อันนี้ลูกบ่าวตะคืนมันไปเขียดที่ไหนบ่ฮู้
หน่อไม้วัยรุ่นตัด
โคน
เจ้า
อุ่นๆจากกอข้าง
ขี่รถเครื่องไปหา
เจ้าขี่รถเครื่องไปตอนแรกมันว่าจะไปซองเขียด
สาง ผักกะแยงนา กับยานางทั้งปลาแดก
จะได้มาเยอะไหม
ไม่ได้เจ้า
นัวเขาเบื่อลงเต็ม
เห็ดโคนเนี่ย
แต่อีอะไรเจ้า
อ่องเห็ดขอนแล้วคนในทั่ว
เที่ยว
แกงจากครัวเถียงนาโคกปลาคุ้ง
นี่ต้มเห็ดโคน แกงแล้ว
ตำบัก
เอาเลยเอาเลย